วี-วิโอเลตกำลังจะเป็นหนึ่งในชื่อที่ร้อนแรงในวงการดนตรีไทย การปรากฏตัวล่าสุดของเธอใน Monster Music Festival 2025 เป็นการแสดงที่ดึงดูดสายตาผู้ชมทุกคนจุดไฟบนเวทีและสร้างความร้อนแรงทั่วฮอลล์ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวทั่วไปที่เราเห็นในงานเพลงที่น่าสนใจคือชุดที่เธอสวมใส่บอกเลยว่ามันสุดแซ่บ ชุดดีไซน์ที่สะกดตาและสร้างกระแสในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วทำให้แฟนๆพูดถึงกันว่าลุคนี้สวยและมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าความมั่นใจและความเป็นเอกลักษณ์ของวี-วิโอเลตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้บทเพลงและการแสดงของเธอทำให้ผู้ชมต้องตะโกนกรี๊ดตลอดจนเพลงสุดท้ายทั้งเสียงร้องที่เพราะและท่าเต้นที่มีพลังทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงที่มีชื่อเสียงและเป็นไอดอลของผู้หญิงในวงการ แต่ที่น่าสนใจคือคอมเมนต์จากแฟนหนุ่มเก้า จิรายุที่กล่าวว่า อุลตร้าแมนปะครับทำให้ผู้ชมยิ้มกว้างและเพิ่มความน่ารักให้กับการแสดงของเธอความสนิทของพวกเขาเป็นสิ่งที่ผู้ชมหลายคนแบ่งปันและพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง วี-วิโอเลตมีทั้งความสามารถและความมั่นใจที่ทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงที่ไม่มีที่ติทุกครั้งที่ขึ้นเวทีผู้ชมก็ต้องตะโกนกรี๊ดตามไปด้วยความเต็มใจคุณเคยไปรับชมการแสดงของเธอมาก่อนไหม คุณคิดว่าเธอมีศักยภาพอย่างไร อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเรา